น้ำต้นหน่อยครับ
ดาวมรกต สก.สุไหงยิมครับ
ครับที่ชกพิกัด
126ครับ
มาสอบเกินไป
1.7
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สก.สุไหงยิม
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพื่อนๆในนั้น
ครับวันนี้เราเจอกับใครครับ
โปเต้
เคยเจอกันไหม
ยัง
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายัง
ก็ ดูบ้างครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ หมัดเตะขาครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ล่าสุดชกที่ไหนมา
ล่าสุดชกสมุทรปราการมา
เป็นไงครับวันนั้น
วันนั้นแพ้คะแนน
แพ้มานะแล้ววันนี้น้ำหนักคุมเยอะไหมเนี่ย126เนี่ย
ก็ นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
58
คุณเพชรเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
70ครับ
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ40 ครั้ง
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับดาวมรกตวันนี้เต็มที่นะครับ
ขอบคุณครับ ไหนครับ ชื่อ
โปเต้ เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับมีชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
128 ครับ
มาสอบเกินไป
2 ขีดครับ
2 ขีดนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ก็มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้วนี่
ประมาณ3ครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะ2แพ้1ครับ
มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมใครบ้างที่นี่
มีของที่ซ้อมก็เป็น
พี่ๆนะ
พี่ๆใช่ครับ
พี่ๆเพื่อนช่วยกันนะเราเก็บตัวมากี่วันแล้วเนี่ยทั้งหมด
เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนได้วันนี้เจอกับ
ดาวมรกตครับ
ดาวมรกตนะเคยเจอกันไหม
ยังเลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ เขามีเข่าเตะขาอย่างนี้ครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ตอนนี้ก็มาแก้เข่าโดยเฉพาะเลยครับ
นะเรากลับมาเคลื่อนไหวก็ร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
100% แล้วครับไฟต์นี้
100% แล้วนะครับผมเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ครับ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ60ครับ
เป็นมวย
เป็นมวยหมัดเตะขาอย่างเงี้ยครับ
ซ้ายหรือขวา
หมัดขวา
สูง100
170ครับ
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่
ประมาณ10 กว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆครับมาร่วมเชียร์มวยทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ลุ้นได้ไหม
ลุ้นได้แน่นอนครับชนะน็อกแน่นอน
อุ้ยโหมั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจครับ
โอเคขอบคุณครับ